หนูไม่กินจริงหนูไม่หนูไม่กินจริงคือหนูไปกินข้าวกับพี่ทอยหรือกับแม่นุ้ยอ่ะ หนูก็คือไม่กินก็คือเหมือนที่ทุกคนเห็นเมื่อวานก็คือชิมก็คือแค่ชิมสองคำให้รู้ว่าอันนี้คือ คือเม็ดของ เอ่ออะไรนะบัวลอยอันนี้คือน้ำกะทิอันนี้คือมะพร้าวในน้ำกะทิอะไรเงี้ยหนูแค่นั้นเลยหนูก็จบ คือหนูจะไม่ จะไม่ทำอะไรให้ชาวเน็ตมาด่าหนูได้อีกแล้ว หนูจะ ควบคุมทุกอย่าง จะต้องคีบมันไว้ พ่อทานข้าวยัง เขาไม่ได้ยิน โบ๊ทคือพ่อ ผู้ชายไง ใช่ไหมพ่อ ผู้ชายกินยังไงก็ยังก็ดูดีแต่ผู้หญิงอะกินแล้วมันก็อ้วน
ออกกำลังกาย
ก็ออกอยู่เนี่ยแล้วมันไม่ออกตรงไหน
ไม่ออกกำลังกาย
ก็มีแต่ลู่วิ่งเนี่ยก็วิ่งอยู่นั่นน่ะ เมื่อไหร่มีจักรยานล่ะเมื่อไหร่มีเวทอ่ะ
ออกกำลังกาย
เมื่อไหร่มีแท่นซิทอัพ
ออกกำลังกายแล้วแล้วก็ดื่มซีล่า
เออ ทุกวันนี้ก็มีแต่ลู่วิ่งค่ะเป็นเพื่อนกับลู่วิ่งชีวิตก็อยู่แต่กับลู่วิ่งแค่นั้นแหละ ซื้อ แต่หนูจะซื้ออยู่ กี่ปีแล้วเนี่ยยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะสองปีแล้วอ่ะ เดี๋ยวสักวันหนูจะมีห้องฟิตเนสที่สมบูรณ์แบบเดี๋ยวก่อนรอแป๊บ ไม่ได้ละ ต้องมีห้องฟิตเนสละ ต้องแบบยกนู่นยกนี่บ้างละ
ถามตัวเอง ต้องการสิ่งไหน คำถามที่ไม่พูด แทนฉันได้เลย
ออกกำลังกายเน้นกล้ามเนื้อดีออกไม่คือหนูก็ออกออกนะกำลังกายหนูก็วิ่งแต่หนูไม่ได้มาอัพลงแบบ คือบางคนน่ะเขาไปฟิตเนสเขาก็อัพลงแบบ ยกนู่นยกนี่วิ่ง นู่นนี่นั่นซิทอัพโชว์อะไรเงี้ยแต่ว่าหนูไม่ได้ทำเพราะว่าเวลาที่หนูออกกำลังกายคือหนูไม่ได้แต่งหน้าหนูไม่ได้ทำผมหนูไม่อะไรหนูก็จะไม่อัพ อืมคนก็เลยจะไม่ได้เห็นภาพหนูออกกำลังกาย คือหนูก็ไม่เข้าใจว่าถ้าสมมติหนูจะไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยแล้วแบบ หนูจะต้องวิ่งหนูจะต้องทำอะไรที่มันแบบเผาผลาญแล้วเหงื่อมันก็จะออกมันก็แบบแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปอีกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เป็นคนแบบเสพติดคอนเทนต์ขนาดนั้นก็เลยแบบว่าไม่เคยอัพอะไรที่แบบเกี่ยวกับการออกกำลังกายแต่ว่าส่วนตัวก็คือออกค่ะแต่ว่าจะเป็นวิ่งเพราะว่า เพราะว่าบ้านมีแต่ลู่วิ่งก็วิ่งแค่นั้นเอง แต่เป็นคนที่แบบไม่ชอบ สมมติสมมติเราจะออกกำลังกายเงี้ยแล้วเราต้องขับรถ ไปหรืออะไรเงี้ยจะไม่ชอบชอบให้ทุกอย่างอยู่ที่บ้านเพราะเป็นคนอยู่ติดบ้าน ก็ถ้าที่บ้านที่บ้านเนี่ยก็มีลู่วิ่งอะไรเงี้ยก็จะวิ่งที่บ้าน อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ชอบออกจากบ้าน พี่เบสหนูมีอะไรจะปรึกษาปรึกษาได้เลยค่ะ